ต้องเท้าความก่อนว่า กัตอ่ะ มันเห็นเพลงก่อนน้องกัตเห็นเพลงแล้วก็แบบชอบมาก ชอบถึงขนาดที่ ไม่ได้เข้าวาระประชุมอ่ะคือเข้ามาถึงเดินมาถึงพี่เอาเพลงนี้ ซื้อ
เจ็บคักอยู่แต่เขาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดคือมัน เราเข้าใจถึงความรู้สึกของ โอ้โหเนื้อเพลงคือมันคือหมอปลาวาฬอยากจะพูดอะไรเยอะแยะแต่สุดท้ายพูดได้แค่บอกว่า บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ พอเพลงมันยิ่งแบบว่า มันยิ่งเล่าสิ่งที่เราไม่ได้เล่าในหนังเหมือนที่เราพยายามจะสื่อสารแต่เราทำได้แค่ภาพกับคำพูดแค่คำพูดนี้ แล้วก็ต้องยอมรับว่าคนแต่งเพลงค่อนข้างที่จะเก่งมากที่จะสามารถที่จะ เข้าใจสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอและถ่ายทอดออกมาเป็นเพลง
บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ ไปโลดไป บ่ต้อง ห่วง ผมได้มีโอกาสเบิ่งหนังเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับ ซึ่ง มีความชื่นชอบนะครับ ในส่วนของ การสร้างหรือว่าตัวละครหลายๆนะครับแล้วเผอิญนะครับ ไปถึงฉากที่ตัวละครตัวหนึ่งนะครับชื่อหมอปลาวาฬนะครับ เพิ่นได้ร้องไห้แล้วก็บอกกับ พระเอกก็คือตัวละครชื่อจาลอดนะครับว่า บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจนะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมสงสารนะครับบ่รู้ว่าสิเว้าจั่งใดดี ก็เลยแต่งเป็นเพลงนะครับ ก็เลยเอาชื่อเพลง ตามนั้นเลยบ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ
บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ
พอได้เพลงมาเนี่ยเราก็ส่งให้เต้เต้เป็นโปรดิวเซอร์เพลง ก็โยนโจทย์ให้เขาไปว่าเฮ้ยกูอยากให้ ไอ้เพลงเนี้ยเนี่ยมันเป็นเพลงที่เป็นตัวแทนของคนเจ็บปวดเป็นตัวแทนของคนอกหักคนที่อกหักฟังเพลงนี้แล้วแม่งถ้าไม่ถึงขั้นน้ำตาไหลก็ขอให้รู้สึกกับมันแบบไอ้เหี้ยเจ็บว่ะ
จากโจทย์ผู้กำกับที่ให้มาเนาะต้องการให้เพลงมัน real และเจ็บที่สุดมี2อย่างนี้คือโจทย์ที่โยนให้มา อันดับแรกเลยก็คือการเลือกหานักร้อง ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งที่ว่าจะปั้นจะหาน้อง นักร้องมือใหม่ที่เข้ามาร้องในเพลงนี้ปรากฏว่าเราก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง จากโปรดิวเซอร์กัต ที่ดิวเข้ามาพยายามจะศึกษาชีวิตของผู้หญิงคนนี้ครับ ศึกษาก็คือความชอบของเขาเขาชอบเพลงแนวไหนสไตล์เขาเป็นยังไงผู้หญิงลุคนี้เขาเหมาะกับ ดนตรีประเภทไหนแบบไหนทำเพลงออกมาเราพยายามจะตัดดนตรีหรือเครื่องดนตรีหลายๆชิ้นที่มันทำให้เพลงดูสวยงามเกินไปพยายามจะใช้ sound ให้น้อยที่สุดแล้วก็ปรับพวกแต่งเสียงพวก reverb เนี่ยพยายามจะใช้ให้น้อยที่สุด ถึงขั้นแบบไม่ใช้เลย เพราะว่าเราต้องการความดิบของเพลงให้มากที่สุด
ถ้าเป็นโจทย์ในเรื่องของดนตรีนะครับ ถ้าเป็น ทีมไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับผมนึกถึงความเป็น Taibaan และก็ ความเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็น Taibaan สมัยใหม่คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นนักร้องนะครับ แต่รู้ว่าเพลงนี้จะให้ผู้หญิง คนหนึ่งถ่ายทอดซึ่งยังไม่รู้จักกันนะครับเรายังไม่เคยเจอกัน จะทำยังไงให้ คนฟังรู้สึกถึงความเจ็บหรือว่าเนื้อหาของเพลงใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่ามันต้องคิดเมโลดี้คิดทั้งกรุ๊ปของเครื่องดนตรีคิดทั้งทางคอร์ดอะไรต่างๆในส่วนของ sound ก็อยากให้มันนุ่มขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่า ก็เราก็หาความลงตัวโดยเฉพาะเสียงนักร้องก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ
เป้าหมายแรกคือเราก็อยากให้คนดู ได้รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกตอนที่ฟังเพลงนี้ว่าโอเคเพลงนี้มันคือเพลงที่มาเติมเต็มส่วนที่หายไปของหมอปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเป้าหมายของเพลงเนี้ย เราเป็นตัวแทนของคนที่ เจ็บปวด หรือโดนทำลายจากความรัก ในเรื่องของ MV เนี่ยคือเมื่อเพลงมันมาแล้วฟังเพลงครั้งแรกหลังจากที่เสร็จ demo หรืออะไรแล้วเนี่ย เราพยายามซึมซับมันให้ได้มากที่สุดเปิดฟังแล้วก็พยายามตีความหมายพยายามอะไรของเพลงนะด้วยตัวเพลงเนี่ยที่ว่ามันเกิดจากหมอปลาวาฬซึ่งจริงๆแล้ว เพลงมันไม่ได้สร้างหมอปลาวาฬแต่ว่าหมอปลาวาฬเป็นคนสร้างทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาเราก็เลยต้องไปเข้าใจในตัวของหมอปลาวาฬว่า เขาเป็นยังไงและความตั้งใจจริงก็คืออยากทำให้ MV เนี่ยมันถ่ายทอดความรู้สึกความเจ็บปวดของ หมอปลาวาฬออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็อยากทำให้ ทุกคนเชื่อ ดู MV เพลงนี้เชื่อว่าเขามีตัวตนจริงๆเขาเจ็บปวดจริงๆแล้วก็เขาร้องไห้ กับคนที่ชื่อจาลอดจริงๆชนตรงหนึ่งอะชนตอนแรกก็ได้ ปึ๊บแต่ไม่ได้ชนคนนะ
ที่ไอ้ที่นั่งข้างหลังนะ
ถ้าชนล้อก็ได้
หรือเอาตาม feel เลยชน
เอาตาม feel แต่อยากให้ชนแล้วขอโทษไม่รู้ว่าขอโทษใครก็ช่างแต่ว่าอยากขอโทษเพราะว่าเราทำผิดนะแต่ว่าอยู่ใน feel ที่ร้องไห้ ใน feel ที่ร้องไห้แล้วขอแบบเจ็บๆชนสไตล์แบบอยากได้เหมือนอยู่ในห้อง
ชนแล้วแบบ
แบต cut 2 take 2เอ้ย take 1เอ้ย take 2
เป็นไรไหมนี่
ไม่เป็นไร ต่อถูกไหมถูกไหมเมื่อกี้ถูกไหมไม่ฮะ
โอ้ยไปข้างโอ้ย
มา ต่อ
สุรศักดิ์เอง ก็อยากได้งานที่มันค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ปลาวาฬเป็นนั่นก็คือไม่ต้องสวยงามภาพไม่ต้องงาม ผมก็ตีโจทย์จากตรงนั้นแล้วผมก็พยายามหาวิธีในการเล่าเรื่องนั่นก็คือหนึ่งแล้วผมตีเป็นงานมันต้องดิบสอง คือ มันต้องเป็นภาษาภาพที่ สื่อสารเหมือนกับบุคคลที่สามกำลังมองเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นภาพมีหน้าที่แค่สื่อสารต่อจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นผมไปเก็บเกี่ยวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่าอารมณ์บางช่วงให้มันได้อย่างเช่น ช็อตที่เอ้ยปลาวาฬเจ็บ อย่างเงี้ยต้องพยายามเก็บรายละเอียดที่เจ็บตรงนั้นให้ได้
ขอต้นไม้ขอต้นไม้ผมด้วย
มันเป็นคำพูดโง่คำหนึ่ง ที่พูดออกมา เป็นเพื่อเป็นกำแพงปิดกั้นความรู้สึกจริงๆของเขาอ่ะ เพื่อไม่ให้ไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งประมาณแบบทุกอย่างที่มันอยู่ในใจหรืออยู่ในความรู้สึกเราเราขอรับไว้เอง และ ส่งผ่าน ออกไปให้อีกคนหนึ่งรับรู้เป็นเพียงแค่ บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ
บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจคือมันเป็นถ้อยคำที่คนพูดเนี่ย รักษาน้ำใจคนที่ฟัง การที่จะพูดอย่างเงี้ยกับคนที่ ฟังเนี่ยเราต้องมีความรู้สึกว่าเรารักเขามาก แล้วเราคิดเห็นความรู้สึกเขาก่อนที่จะคิดถึงตัวเอง ด้วยน้ำเสียงที่มันออกไปแล้วก็ด้วยคำถ้อยคำที่พูดออกไปเนี่ย เราเลือกเขาก่อน ในขณะเดียวกันเราก็เจ็บไปด้วย
พอดีไปนอนบ้านจาลอดมาจ้ะ
มันเริ่มตรงไหนวะ ชอบที่เขาเป็นคนขี้เล่นค่ะเขาทำให้เรายิ้มเก่งแล้วทำให้เราหัวเราะตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องมาพูดให้ฟังมีเรื่องมาอะไรอย่างเงี้ยชอบตอนแรกก็คิดอยู่ว่า หน้าตาอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาแบบ จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เขาก็ไม่ได้หล่ออะไรเนาะแต่ว่าพออยู่กับเขามาก็รู้สึกว่าเขาก็น่ารักนะ นิสัยแบบกลบหน้าตาไปหมดเลย เขาเข้ามาทำดีกับเราดีทุกอย่างแบบ มาหาชวนไปเที่ยวไปนั่นไปนี่แล้วแบบก็ทำให้เราแบบ รู้สึกดีก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอ่ะก็แบบ มันก็ทำให้เรารักเขาอ่ะก็ให้ใจเขาไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้แบบตอนแรกก็ ไม่มั่นใจหรอกพอหลังๆก็แบบ ไม่รู้ดิมันรักไปแล้ว
แม่นเว้าพื้นเรื่องปลาบ่ ผมก็มักแต่ปลาวาฬนี่แหละครับ ในอควาเรียมนี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งเด้
ปลาไผ่
บ่ได้ว่าไผ
บอกดีๆนะ
เออผมล้อเล่น
เจ็บสิคะเจ็บมาก ก็เหมือนประมาณว่าอยากจะบอกเขาว่า เฮ้ยเราเข้าใจนะแบบถึงเราจะเจ็บ รู้เราเจ็บแต่เราเข้าใจนะ แบบ อยากให้เธอสบายไปสบายแบบอยากให้เธอมีความสุข เราจะไม่อยู่เป็นตัวถ่วงของเธอหรอกมันก็จะรับมันก็จะยากอยู่ที่จะรับแต่ว่าก็พร้อมรับพร้อมเจ็บ เพื่อเขา ก็อยากให้เขารู้เหมือนกันว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้โอเคจริงๆนะทิ้งกูทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอยากโวยวายอยู่แต่เราทำไม่ได้ไง ปล่อยเขาเถอะเขามีความสุขอะไรเงี้ย
สรุป เลยแล้วกัน เรา เลิกกันซะ
ก็อยากจะฝากถึงคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบ หมอปลาวาฬ แบบ ถึงเราจะเจ็บเราจะโดนทิ้ง แต่ว่าเรายังมีวันข้างหน้าเราแบบ สู้ๆต่อไป เดี๋ยวเจ็บไปด้วยกันค่ะ
จะของไปโลดไป บ่เป็นหยังเค้าเข้าใจ